ทุกปีภาครัฐต้องสูญเสียงบประมาณจำนวนมากนะครับ โดยให้แต่ละหน่วยงานจัดซื้อเซิร์ฟเวอร์ของตัวเอง ล่าสุดกระทรวง ไอ ซี ที ได้ร่วมกับสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์หรือสรอ เปิดตัวระบบ Government Cloud Service เพื่อให้ระบบนี้นั้นช่วยประหยัดพลังงานขอไปครับ ช่วยประหยัดงบประมาณ และก็ช่วยให้การทำงานของภาครัฐสะดวกรวดเร็วขึ้นกว่าเดิม ติดตามจากรายงานคุณปัทมพรบึงสว่างครับ
ก่อนหน้านี้แต่ละหน่วยงานของรัฐบาลจำเป็นต้องมีเซิร์ฟเวอร์หรือเครื่องแม่ข่าย ซึ่งก็คือเครื่องโปรแกรมคอมพิวเตอร์หลักที่ให้บริการแก่ลูกข่ายในระบบเครือข่าย ผู้อำนวยการสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ระบุว่า ยกตัวอย่างอย่างง่ายก็คือหน่วยงานราชการมักมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมองว่ามันคือ
ซึ่งเว็บไซต์เหล่านี้จะทำงานไม่ได้หากไม่มีเซิร์ฟเวอร์รองรับ เพราะเป็นเหมือนสิ่งที่เก็บข้อมูลกลางให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตสามารถเรียกชมหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาได้
มันลดความ
แต่ด้วยขั้นตอนการของงบจนได้รับการอนุมัติให้มีเซิร์ฟเวอร์นั้นต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึง หนึ่ง ปี ทำให้การบริการประชาชนอาจล่าช้าไป นอกจากนี้ยังต้องจัดซื้อใหม่อยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ตรงกับความต้องการขององค์กรที่เปลี่ยนไป
Cloud Computing เนี่ยนะครับเทคโนโลยีนี้มันทำให้หน่วยงานสามารถที่จะร้องขอว่าต้องการเซิร์ฟเวอร์ขนาดไหน มีความเร็วเท่าไหร่มีความจุเท่าไหร่ นะครับได้ ในลักษณะที่ว่าไม่ต้องไป ซื้อเครื่องที่เป็นเครื่องตัวใหญ่ๆมา
ระบบ Government Cloud Service นี้จึงถูกจัดตั้งขึ้นมาโดยจะเป็นเว็บไซต์กลางให้หน่วยงานต่างๆมายื่นเรื่องขอเซิร์ฟเวอร์ที่มีขนาดความจุตรงกับความต้องการได้ทางระบบออนไลน์ โดยไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่าย ซึ่งสามารถใช้ระบบได้ทันทีหลังยื่นขอหนึ่งวัน และหากจะเปลี่ยนแปลงขนาดความจุก็สามารถขอใหม่ได้ตลอด ซึ่งแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์แบบเดิมคือต้องซื้อใหม่อยู่เรื่อย ผู้อำนวยการสรอยังกล่าวว่าระบบนี้ยังเป็นประโยชน์ต่อองค์กรที่มีผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์หนาแน่นเฉพาะช่วงเวลาเท่านั้น เช่นเว็บไซต์ของกองสลาก หรือเว็บไซต์ที่มีการประกาศผลสอบ โดยระบบนี้มีความสามารถรองรับได้มากพอ เพราะแบ่งปันมาจากเซิร์ฟเวอร์ในระบบคลาวด์ตัวอื่นที่ไม่ได้ใช้งาน ทำให้เว็บไซต์ไม่ล่ม ขณะนี้มีหลายหน่วยงานยื่นขอรับบริการแล้ว เช่นสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวงสาธารณสุข
หน่วยงานที่จะเอาไปใช้ต่อ
สรอคาดหวังว่าในอนาคตแต่ละหน่วยงานผู้ขอรับบริการยังจะสามารถใช้ข้อมูลกลางร่วมกันเพื่อประโยชน์ของประชาชนที่มากขึ้น
นั้นตรงนี้เนี่ย มองว่ามันคือเราจะใช้เลขสิบสามหลักของ ของกรมการปกครองนะเพื่อที่จะมาใช้ในการบริการประชาชนนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าทำให้โครงสร้างพื้นฐานทางเทคนิคเนี่ยในการใช้ข้อมูลเลขสิบสามหลักเนี่ยมันพร้อมสำหรับหน่วยงานอื่นสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราจะผลักดันต่อไปคือว่าเราอยากจะผลักดันให้ การบริการประชาชนนะครับทำยังไงจะลดการใช้ สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน นะครับในการที่จะไปทำธุรกรรมภาครัฐ
นอกจากนี้ยังจะพัฒนาแอปพลิเคชันของภาครัฐให้ประชาชนใช้งานบนสมาร์ทโฟนได้ง่ายขึ้น ภายใต้การรองรับของระบบคลาวด์ เช่นแอปพลิเคชันที่ให้ผู้ป่วยหรือผู้พิการสามารถตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาลได้อย่างสะดวกบนมือถือ ทั้งนี้คาดว่าภายใน สามถึงห้า ปีนี้ รัฐบาลจะประหยัดงบที่เคยจัดซื้อเซิร์ฟเวอร์แบบเดิมได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัทมพร บึงสว่าง ข่าวสามมิติ รายงาน
ติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นรอบวันนี้ครับ พลอากาศเอก